สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ตามหงส์ลงสนามนะครับวันนี้กับผมบีแหลมสิงห์เขากลับมาอีกครั้งหนึ่งที่หลายท่านเนี่ยถามหา
ครับ
ว่าหายไปไหน
อืม
นะฮะก็คือแสนหนวดทเนซิโอแกเดเตอร์พานาทิไนกอสนะครับกลับมาแล้ว
โอ้โฮ ไปกรีซแล้วนะเออ
ไปกรี๊ดหน่อยนะครับก็ในเทปนี้ต้องบอกว่าเราจะพูดถึงเรื่องของคู่ชิงคาราบาวครับหรือว่าลีกครับในปีนี้
ครับ อา
ก็คือลิเวอร์พูลกับนิวคาสเซิลซึ่งเคยชิงกันแค่ครั้งเดียว
ครับ
นะฮะแต่ไม่ใช่รายการนี้ด้วย
อืม
อ่าเป็น เอฟ เอ ครับนะฮะแล้วตอนนี้ท่านชมเนี่ยคือบันทึกเทปโทรทัศน์เอาไว้
ครับ
เพราะณเวลานี้เนี่ยผมเนี่ยกำลังจะ landing แล้วนะครับ
อืม
ลงที่แมนเชสเตอร์
ครับ
เพื่อมุ่งหน้าไปสู่นิวคาสเซิล
อา
อ่าไปชมเมืองนิวคาสเซิลก่อนแล้วก็ค่อยไปดูเมืองลิเวอร์พูลจากนั้นก็ค่อยไปดูนัดชิง
ครับ
อ่ากับทริปทัวร์นะครับเอาล่ะทีนี้เรามาว่ากันว่าการชิงชนะเลิศครั้งเดียวของคู่นี้มันมีมุมอะไรที่อยากให้ทุกคนได้ศึกษาและติดตามครับBeeLamsingTV นำเสนอโดยขนมปังฟาร์มเฮาส์ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์สิงห์คอร์ปอเรชั่นเป็นเจ้าของ Suzuki Swift วันนี้กับแคมเปญ Swift You Up รับ Suzuki Worry Free โปรแกรมฟรี เจ็ด ปี หรือส่วนลดสูงสุด ห้าหมื่น บาท พร้อมผ่อนเริ่มต้นเดือนละ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พิเศษ กล้องบันทึกภาพหน้ารถฟรีมีจำนวนจำกัด รีบมารับความคุ้มค่าแบบเต็มสปีดได้แล้ววันนี้ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้เอาละครับท่านผู้ชมครับครั้งเดียวครั้งแรกครั้งเดียวก็เสียวได้
ครับ
ครับของลิเวอร์พูลกับนิวคาสเซิลเจอกันใน เอฟ เอ คัพปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ นะครับ
โอ้โฮ ก็
ยังไม่เกิด
ห้า ห้าสิบ กว่าปีห้าปี
เออ
ห้าสิบ นิด ๆ อา
ใช่ยังไม่เกิด
ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนะปีจะโอ้ยังไม่เกิดยังไม่เกิดเพราะเนี่ยอันนี้เกิดอันนี้เกิดปีอะไรหนึ่งเก้าเท่าไหร่
เก้าหนึ่ง
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับเอ่อช่างนัดปีหนึ่งเก้าอะไรนะหนึ่งเก้าแปดศูนย์
อืม
อันนี้หนึ่งเก้า
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งส่วนผมเนี่ยเกิดปีสองพันสองนะครับก็ไม่มีใครทัน
<laughs> เหรอ โอ้
ไม่ทันอันนี้ยังไม่เกิดเลยเพราะคู่นี้ชิงเสร็จแล้วค่อยเกิดสองปีหลัง
เออ อา
นะฮะก็กลายเป็นว่าในครั้งนั้นเนี่ยต้องเรียนกับทุกท่านได้รับทราบนะครับว่าไอ้ก่อนเตะเนี่ยยังไม่มีอะไร
ครับ
แต่หลังเตะแล้วมันมีครับ
อืม
อืมอืม
ใช่ ก็วันนั้นนี่ลิเวอร์พูลชนะ สามศูนย์ นะ
<laughs> ชนะสบาย
โอ้
นะฮะคือเมื่อก่อนเนี่ยเราไม่ได้ดูหรอก
ครับ
จนกระทั่งมันมีอยู่ปีหนึ่งฮะเนตท่านผู้ชมก็คือ เอ่อประมาณประมาณนี้เนี่ยอยู่ประมาณสักมมปลายปวช
ปวชก็ประมาณ
อ่าอยู่ปวชก็ประมาณสักปีเก้าสาม เก้าสี่แหละ
สิบหก สิบเจ็ดแล้ว
อ่าสิบหก สิบเจ็ดปรากฏว่าตอนนั้นเนี่ยลิเวอร์พูลอ่ะเพิ่งเป็นแชมป์ เอฟ เอ คัพปีเก้าสอง
ครับ
แต่อย่าลืมนะว่าปีเก้าสองเมื่อก่อนเนี่ยกว่าประเทศไทยจะได้ดูอะไรเนี่ยมันก็ต้องรออีกปีสองปี
อืม มาเป็นรูปแบบของวิดีโอ
อ่าเป็นวิดีโอ แล้วปรากฏว่าครั้งนั้นเนี่ยเป็นช่องเก้าครับช่องเก้าสมทนำเสนอและบรรยายโดยพี่น้องหนูผู้ล่วงลับนะครับคุณธราวุฒินพจินดา
ครับ
ซึ่งบรรยายเนี่ยความสุดยอดก็คือเขาเอาแชมเปี้ยน เอฟ เอ คัพของลิเวอร์พูลมารวมกัน
อืม
แล้วออกช่องเก้า
รวมมิตรเลย
เออเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์
ครับ
แล้วคู่แรกที่ให้ดูอ่ะก็คือปีหกห้าที่ลิเวอร์พูลเป็นแชมป์ครั้งแรกชนะลีดส์
อืม
แล้วก็ต่อด้วยคู่ที่ลิเวอร์พูลชนะนิวคาสเซิลนี่แหละ
อ่า
อ่า สามศูนย์
เป็นแชมป์สมัยที่สอง
ใช่นะครับ
ในเอฟเอ ครับ
เอฟ เอ คัพแล้วจากนั้นก็มาปีแปดหกมีปีเอ่อแปดเก้า
ครับ
แล้วก็ปีเก้าสอง
อืม
ห้าก็เรียกว่าห้าแมตช์แล้วก็รายการน่าจะชั่วโมงครึ่งหรืออะไรเนี่ยไอ้นี่อัดวิดีโอไว้เลยดูโอ้โหโคตรมีความสุขเลย
ครับ
สุดโทษนะฮะสุดตีนมากครับในการอะไรออกมาแบบสะใจมาก
อืม
นะเพราะว่ามันไม่มีโอกาสได้คือต้องซื้อวิดีโอสองร้อยเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่มากนะ
<chuckles>
เมื่อก่อนในสองร้อยนี่เรื่องใหญ่เลยนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวชามละเท่าไรพี่
เมื่อก่อนแม่ขายอ่ะสามหรือหกบาทอ่ะแถวๆนั้นอ่ะนะฮะเออ
โอ้โฮ ครับ
แล้วซื้อสองร้อย สองร้อยแล้วก็เออข้าวอ่ะค่อยๆไล่มาข้าวน่าจะจานหนึ่งตอนนั้นขายกอไผ่แล้วนะครับสิบสามบาทถ้ามีไข่ดาว
อืม
โอ้แล้วพูนๆเลยอ่ะ
โอ้
คิดดูแล้ววิดีโอสองร้อยอ่ะมันกินข้าวสิบสามบาทอ่ะกินได้กี่มื้อ
โอ้โฮ แล้วก็หาเงินไม่ได้ด้วยนะ ตอนนั้น
โอ้โห
เด็กนะ
ใช่นะครับโชคดีที่พ่อเนี่ยซาอุรุ่นแรกแล้วแกก็ซื้อวิดีโอซื้อแกชอบนะแอดไง
ครับ
แกไปเสร็จปุ๊บแกก็จะมีโทรทัศน์วิทยุสเตอริโอพ่อกูซื้อมาหมดเลย
โอ้โฮ <chuckles>
แล้วมาวิดีโอมาปุ๊บเราดูเสร็จเราเบื่อแล้วไงต้องอัดเทปไว้
ครับ
แล้วก็ได้ดูวันนั้นปีหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ผ่านอันนั้นแล้วก็จนนั้นยุคใหม่มันก็เริ่มมี Full Match
อืม
เอฟ เอ ครับ
ครับ
ก็ซื้อมาดูปีเจ็ดสี่
โอ้
นะฮะก็ก็ดีมากนะครับแล้วก็เป็นชัยชนะ สามศูนย์ อย่างที่เนตบอกลิเวอร์พูลชนะแบบนิ่มอ่ะ
อืม
นิ่ม
มายิงครึ่งหลังหมดเลยนะ
ครึ่งแรกเนี่ยมีโอกาสได้ก่อน
ครับ
อเล็กดินเซ่เนี่ยคือลูกมันกระเด้งเข้ามาคือมันเป็นจังหวะบุกแล้วเหมือนโดนสกัดออกมาและอเล็กซินเซ่เนี่ยเป็นแบ็กซ้าย
ครับ
วิ่งเข้าไปยิงแบบเต็มตีนเลยอะเต็มเหนียวเลยปุ้งเสียบตะข่ายล้ำหน้า
อ๋อ โดนจับล้ำหน้าไม่มี
โดนจับล้ำหน้า
วี เอ อาร์ นะฮะ
ไม่มี
<chuckles> ตอนนี้
แต่ดูย้อนหลังนะ ดูอีกทีล้ำจริง
อืม
ผู้ตัดสินเมื่อก่อนแบบกล้าตัดสินใจไลน์แมนกล้ายก
อ่า วัดเลย
อ่า ใช่ ไม่งั้นปีหกหกจะยกให้อังกฤษเหรอ
โอ้โห สุดยอดเลย
เออ
อาเซอร์ไบจานนะ
ใช่ใช่
ไลแมน
เป็นไลน์แมนคนเดียวครับ ที่มีอนุสาวรีย์อ่ะ คิดดูกัน
<chuckles> อังกฤษจัดให้
<laughs> โอ้พวกนี้ไปเปิด เจฟเฮิร์ตไปเปิดอ่ะ
อืม
เออ นะครับ ก็ สามศูนย์
ครับ
สวยๆ โดยไมตี้เมาส์ เควินคีแกน
อ่า ครับ สองลูกเลย
ครับ หัวท้าย
อืม
แล้วก็ด่วนอันตราย
ครับ
สตีฟไฮเวย์
อ่า
ซึ่งในการต่อมาเนี่ย สตีฟไฮเวย์เป็น พูดง่ายๆเราต้องบอกว่าเป็น เป็นผู้จัดการประจำอะคาเดมี่ และเป็นผู้ค้นพบสตีเวนเจอราร์ด
โอ้
ร่วมกับฮิวจ์แม็กออลลี่
ครับ
นะครับ ก็ก็กลายเป็นผู้ยิ่งใหญ่ไฮเวย์เนี่ย เป็นปีกที่หนึ่งในตำนานปีกซ้ายมหากาฬของลิเวอร์พูลซึ่งถนัดขวา
อืม โอ้ cut inside
รุ่นแรกเหรอ
โอ้โห มาอีกแล้ว
คันซ้ายรุ่นปู่
โอ้
เออต้องบอกงั้นนะ
ครับ
ใช่นะแล้วก็ลิเวอร์พูลก็ไม่มีปีก
อืม
จากนั้นลิเวอร์พูลเล่นในในระบบเหมือนเหมือน diamond จนกระทั่งถือกำเนิดเกิดจอห์นบาร์นส์ครับ
อ่า
อ่า
อืม
นี่คือคือสมัยนั้นแต่ว่านิวคาสเซิลก็มีผู้เล่นดีๆหลายคน
ครับ
อืมในตอนนั้น
อืม ก็เห็นว่ามี มีสองคนนะ ที่ย้ายมาลิเวอร์พูลที่ลงเล่นในเกมนัดชิงปีเจ็ดสี่นั่นแหละ
อ่ะ อืมอืม
อ่า ก็จะเป็นทางด้านของ อ่า เทอร์รี่ แมคเดอร์มอต
โอ้สุดยอดมาก เล่นตำแหน่งอะไรก็ไม่รู้ครับแต่ยิงประตูเก่ง
ครับ
ไม่ใช่กองหน้าด้วย
โอ้ และอีกคนก็อลันเคนเนดี
ครับซึ่งป๋าเคนเนดีนี่เพิ่งไปเจอมาไงเพิ่งไปเจอมาเมื่อเมื่อกลางปีที่แล้ว
นะ ครับ
นะครับในงานที่แบ็กสต็อกนะครับก็คือตลาดนัดที่ใหม่เมืองลิเวอร์พูล
อืม
นะฮะก็ป๋าเคนเนดีมาวันนั้นแกก็เล่าเหตุการณ์นั้น
ครับ
ว่าการย้ายมาลิเวอร์พูลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ่า
ก็ย้ำอีกทีว่าตัวของอลันเคนเนดีเป็นแบ็กซ้าย
ครับ
นะฮะแล้วก็แพ้เกมนั้นนะมันมีมันมีภาพหนึ่งซึ่งบิลแชงคลีย์เนี่ยไปยืนคุยอะไรก็ไม่รู้ครับกับสองคนนี้
โอ้
และอีกไม่นาน
แอบจีบเหรอ
แอบจีบแล้วสองคนนี้มานะครับอลันเคนเนดีเนี่ยมาในยุคของบ๊อบเพสลีย์
เออ ครับ
แล้วมาวันแรกปรากฏว่าฝนตกมารายงานตัวช้า
อืม
คือมาเซ็นสัญญามาช้านักบอลเมื่อก่อนเนี่ยเขาบอกว่ามันอาจจะมีเอเจนต์นะแต่มันไม่เท่านี้แล้วแกขับรถมาเอง
อืม
ปรากฏว่าฝนตกไม่เท่าไหร่ที่ปัดน้ำฝนเสียสวยจริง
โอ้โฮ มองไม่เห็นเลยทีนี้
เออแล้วมาช้าแทนที่จะโดนอลันเคนเนดีอลันเคนเนดีเนี่ยจะโดนบ๊อบเพสลีย์ด่านะ
ครับ
ว่าเฮ้ยมาเซ็นสัญญามาช้าอะไรเงี้ยมาถึงปุ๊บเป็นไงบ้างไอ้ลูกชาย
อืมโอ้
ทุกคนรออยู่นะ
ต้อนรับแบบอบอุ่น
อบอุ่นเลยนะครับแล้วก็ในการต่อมาอลันเคนเนดีครับคือผู้ที่ยิงประตูชัยให้ลิเวอร์พูลเป็นแชมป์ฟุตบอล ยุโรปถึงสองสมัยนะฮะ
อ๋อ
ชนะมาดริดปีแปดหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ชนะ โรม่าในการดวลจุดโทษที่กรุงโรมนะฮะในปีแปดสี่
อืม
นะฮะอลันเคนเนดีแล้วแกเป็นคนตลกมาก ที่เจออ่ะ
ครับ
นี่ก็ไปขอถ่ายรูปแกขอถ่ายรูปเสร็จปุ๊บแล้วขอลายเซ็นบอกว่าพ่อผมอ่ะ ชอบมากเลย
อืม
แล้วแกก็เงยหน้าขึ้นมา แล้วลูกอ่ะไม่ชอบพ่อเหรอโอ้
<laughs>
แบบน่ารักจริงนะประทับใจมากนะครับเป็นการเสียสตังค์เข้าไปดูพวกนี้แบบโคตรคุ้ม
เออ ครับ
นะฮะโคตรคุ้มมากนะแล้วก็แม็กเดอร์มอตนี่โอ้โหต้องบอกเลยเก่งจริงนะในเกมรุก เอ่อแต่อย่างที่บอก ในวันนั้นเนี่ยมันคือวันประวัติศาสตร์
ครับ
พอจบเกมครับทุกคนช็อกหมดเพราะบิลแชงคลีย์ออกมาบอกว่า
อืม
อำลาทีมครับ
ผมไปแล้วนะ
ไม่คุมแล้ว
เออ
เออคือทุกคนงงมากว่าเอ่อบิลแชงคลีย์เพิ่งอายุแค่หกสิบนะครับณเวลานั้น ถือว่าทำได้เยอะ
อู้แต่ก็คุมมาหลายปีแล้วเนาะ
คุมหลายปีเข้ามาตั้งแต่ปีห้าเก้าอ่ะ
อืม โอ้ใช่
นะครับแล้วก็อยู่มาแล้วก็ปั้นทีมที่ดีไว้ แล้วก็อำลาทีมเหมือนเยอร์เกนคล็อปเลย
ครับ
เพราะทีมนั้นน่ะมันกำลังขึ้นมา
อืม
แล้วเขาก็บอกว่าตอนนี้เขาไปติดต่อและเซ็นสัญญากับเรย์เคนเนดีกองหน้าของอาร์เซนอล
อืม
แล้วก็มาบอก บ๊อบเพสลีย์ ผู้ช่วยซึ่งก้าวเป็นผู้คุมทีมแทนบอก ไอ้เนี่ยมันเป็นกองหน้านะ ผมซื้อให้แล้ว แต่ บ๊อบเชื่อนะอย่าเอามาเล่นกองหน้า
<chuckles> เอา
ไม่ได้บอกอะไรวะ
เอ๊ะกองหน้าอาชีพนะ
อ่าปรากฏว่าสุดท้ายเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกซึ่งเมื่อก่อนเขาเรียกว่าในซ้าย
ครับ
ดีไปเลย
โอ้
ดีไปเลยครับสำหรับเรย์เคนเนดีนี่คือช่วงรอยต่อซึ่งบางคนบอกว่าเอ้า แล้วต้นฤดูกาลเจ็ดสี่ เจ็ดห้าไอ้ Charity Shield ที่คีแกนต่อยอ่ะ กะลีดอ่ะ
อ่าบิลลี่เบเมอร์
อ่านั่นแหละ
อืม
ปรากฏว่าบิลแชงคลีย์เนี่ยยังคุมทีมอยู่
ครับ
นั่นคือเกมสุดท้าย
ก็เดินพาลูกทีมออกจากอุโมงค์นะ
ใช่นะครับแล้วก็เจอกับไบรอันครับเจ้าของสโลแกนสี่สิบสี่วันก็พังได้
ครับ โอ้โห ที่นี่แหละฮะความอิบอาย
อิบอายเลยคือไบรอันครับบอกก่อนตายนะหน้าตานักบอลลีดนี่ลอยไปเลยอะแต่ละคนนะครับก็คือไบรอันคัมนี่ถือว่าเจ๋งจริงนะ
<chuckles> อืม
แล้วก็ได้มาคุมลีด และประเดิมได้เดินเคียงข้างกับ บิลแชงคลีย์นะโลกนี้นี่มันสุดยอดนะผู้ชม
อืม
นี่คือตำนานที่ทั้งสองทีมเจอกัน
ครับ
นะครับเราไม่ต้องบอกหรอกว่าต้องบุกอย่างนั้นอย่างนี้นะครับแต่นี่คือความคลาสสิกนะครับ ไม่ได้ฟังที่ไหนฟังที่นี่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาไว้
ครับ
แล้วเดี๋ยวคู่นี้จะเจอกันในวันอาทิตย์นี้
อืม
สิบหกมีนา
อ่ารีบไปเนี่ยเนี่ย จัดทัวร์ไป
ตอนนี้เนี่ยเออใช่ครับตอนนี้ก็น่าจะอยู่แถวนอร์ทแทมเบรีย
<chuckles> เออน่าจะถึงแล้วนะ
เอ่อเราออกอากาศเนี่ย เจ็ดโมงเช้านะเราออกที่นี่เจ็ดโมงเช้าก็ ยังไม่ถึง
โอ้ยังไม่ถึง
ตอนนี้เนี่ยผ่านกรุงนี่ที่เนตชอบมากเลย
อะไรฮะ
ดอฮา
<chuckles> โดฮาเออ
เฮ้ยฝรั่งเรียกดอฮา
จริงเหรอ
เออนะครับ ก็ทริปนี้จะไป สายการบินก็คือกาตาร์นะครับ
ครับ
กาตาร์แอร์แล้วจากนั้นเนี่ยก็ลงที่โดฮา
อืม
โดฮาเสร็จเรียบร้อยก็เข้าแมนเชสเตอร์นี่อีก ไม่กี่อึดใจจะลงที่แมนเชสเตอร์แล้วนะครับแล้วก็จะมุ่งหน้าไปที่
ครับ
สนามที่หลายคนปรารถนาฮะ
อืม
โอลด์แทฟฟอร์ด
อืมไปโอลด์แทรฟฟอร์ดก่อน
อ่าไปโอลด์แทฟฟอร์ดก่อนนะครับพาไปแวะโอลด์แทฟฟอร์ดแป๊บหนึ่ง
ครับ
แล้วจากนั้นก็ขึ้นไปที่ไทน์ไซด์
โอ้ก็
อ่านิวคาสเซิล
ขึ้นไปทางถ้าแบบเทียบกับประเทศไทยก็จะเป็นภาคอีสาน
อีสาน
อ่าของอังกฤษ
นะก็คือไปโคราช
อืม
อ่าโอเคไปโคราชก็คือ นิวคาสเซิลอัพพอนไทน์
ครับ
ถ้าท่านโบกแท็กซี่ แล้วบอกว่าไปนิวคาสเซิลนะครับมันพาไปลอนดอนนะครับ
โอ้มีนิวคาสเซิลที่ลอนดอนด้วยเหรอ
นิวคาสเซิลที่ลอนดอนไง
อ๋อ
แต่ถ้าจะไปนิวคาสเซิลยูไนเต็ด เป้าหมายเนี่ยต้องบอกว่าไปนิวคาสเซิลอัพพอนไทน์
ครับ
เออไม่อย่างนั้นนี่คนละทิศเลย
ลง
ลองใต้เลยนะ
ลงใต้เลยทีนี้โอ้นิวคาสเซิลนั้นอยู่ทางเหนือเฉียงเหนือ
เฉียงเหนือนะครับซึ่งก็จะนำคณะนะครับไปที่
อ่า
stadium tour ที่เซนต์เจมส์พาร์ค
ครับ
นะหลังจากนั้นก็พาขึ้นสะพานประวัติศาสตร์สะพานที่ทุกคนเคยเห็นในเสื้อนิวคาสเซิลแหละ
อืม
นะครับก็ผมเคยไปเมื่อสองปีสามปีละนะฮะก็ไปเหมือน survey ทิ้งไว้อะนะครับแล้วก็จะพาไปสตรอเบอรี่ผับชื่อหวานไหมสตรอเบอรี่ผับ
ครับ อืม โอ้ เอ๊ะ
<laughs> เป็นผับ ประจำเมืองของแฟนบอลนิวคาสเซิล
ครับ
ซึ่ง ออยู่ติดกับสนามเลยแล้วก็ให้ไปรับประทานอาหาร คือท้องถิ่นชาวภาคอีสานของอังกฤษกินอะไรทริปนี้จะได้กินอย่างนั้นตามที่ท่านสั่งเป็นเมนู random เลยครับ คือแบบว่าไปถึงปุ๊บ
อืม
มันมีในเมนูเนี่ยท่านชี้เลย นะครับเราก็จะให้ทานพร้อมกับก็พูดตรงๆก็คือเบียร์ประจำเมืองนิวคาสเซิล
ครับ
เป็น ลาเกอร์เบียร์
อา
อ่าเป็นแม็กวานอ่ะต้องไปกินที่นั่นนะครับ
อืม
มันถึงได้ feel
โอ้
นะฮะแล้วจากนั้นเนี่ยในวันรุ่งขึ้นก็จะพาท่านกลับมากลับมาละขยับมาอีกฟากหนึ่งมาที่ลิเวอร์พูล
อืมก็ชมบรรยากาศแม่น้ำไทน์ก่อน
อ่า
แล้วก็มาลิเวอร์พูล
จริงๆอยากพาไปซันเดอร์แลนด์นะกลัวต่อยกัน
โอ้เขาบอกว่าสอง สองทีมนี้เนี่ยในในเมืองนิวคาสเซิลเนี่ย ถ้าใส่เสื้อ นิวคาสเซิลซันเดอร์แลนด์นี่ไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้นะไม่ได้ไม่ได้เด็ดขาดเลยนะเดือดร้อนเลยนะครับอย่าให้เห็นขีดแดงนะ
อืม โอ้
เป็นเรื่องเลยนะครับเขานึกว่าคุณเป็นซันเดอร์แลนด์ก่อนเลย
อืม
เขาเคยใส่เสื้อ นิวคาสเซิลปีชิโนล่าไปกับเพื่อนลิมนะฮะเพื่อนเลิฟไปด้วยกันครั้งแรกทั้งคู่ไอ้นั่นใส่ away นี่ใส่ home
ครับ
เดินมาถึงปุ๊บเนี่ย เดินมาแล้วมองหน้าปุ๊บมองตอนแรกพูดตรงๆนะฮะจะโดนตีนไหมเนี่ยเออจะโดนกระทืบไหมอ่ะหันมาปุ๊บ come on my son คือแบบโหสะใจแบบเสื้อมันสวยมากอะไรเงี้ยแล้วเขย่าอะไรเงี้ย
โอ้ อืม
โอ้แบบโอ้โหเฮ้ยเดินเมืองนี้เหมือนลูกชายเขาอะ
อ่า
เออนะรอด
<chuckles>
จำผมไว้นะไปเมืองไหนอะให้ใส่เสื้อทีมนั้น
อืม
แล้วยิ่งไปนิวคาสเซิลเนี่ย มันมีทีมเดียวเพราะซันเดอร์แลนด์เนี่ยจะออกมาทางนี้
ครับ
ก็เลยมีไดร์แบทไทน์เวีย
อ่า
จริงๆมันมีมาตั้งแต่ยุคก่อนที่จะมี เขาเรียกอะไรจะมีทีมฟุตบอล
ครับ
เพราะว่า นิวคาสเซิลเนี่ยเป็นทีมเขาพูดเนี่ยเป็นพวกศักดินา ถือว่า
อืม
ส่วนซันเดอร์แลนด์เนี่ยเขาเป็นประเภททีม ทีมพื้นบ้าน
ชนชั้นแรงงาน
ชนชั้นแรงงาน
อืม
เอ่อนะครับก็อันนี้จะไปตรงนี้ก่อนแล้วก็อีกวันรุ่งขึ้นนะครับเราก็จะพาทุกท่านเนี่ยไปที่ แอนฟิลด์
อืม
นะครับแล้วก็พาท่านเนี่ยไปเที่ยวเมืองลิเวอร์พูลฝั่งเมอร์ซี่ไซด์นะ
ครับ
ขวากลางซ้าย
อืม
อ่า
ขวากลางซ้ายโอเค
ไปแอนฟิลด์ก่อน แอนฟิลด์เนี่ยเราจะพาเดิน รอบ รอบใหญ่แต่เป็นรอบแอนฟิลด์เท่านั้น
รอบแอนฟิลด์โอเค
อ่ารอบสนามนะครับซึ่งตอนนี้สนามแอนฟิลด์ถือว่าเป็นสนามที่มีจุดถ่ายรูปเยอะที่สุดในอังกฤษ
ครับ โอ้โหคึกครื้น
เออมันคึกคืนนะครับก็เที่ยวลิเวอร์พูลคึกคืนเศรษฐกิจลิเวอร์พูลคึกคักอ่ะ
<chuckles>
<laughs> นะฮะแล้วก็จากนั้นเนี่ยก็จะพาไปเที่ยวทางขวาที่บอกก็คืออัลเบิร์ตด็อก
เออ
ทีเกรสก็คือตึกลับเบิร์ด
ครับ อืม
แล้วก็พาท่านเนี่ยไป ดื่ม น้ำสิงที่นั่นซึ่งเป็นยี่ห้อของเจ้าบ้านก็คือที่คาเวน
<chuckles> อา ครับ
เป็นเบียร์ ale แล้วนะ อันแรกเนี่ยเป็น blonde beer นะเป็นลาเกอร์
อา ครับ
หลายท่านบอกเฮ้ยมันต่างกันยังไงเหมือนจานนัทเนี่ยแกบอกมันต่างกันยังไงอย่างแรกเลยครับสี blonde beer รู้นะลาเกอร์เบียร์สีทองอันนี้ก็ดำหน่อย
อา อ่าเป็นเบียร์ดำ
อ่าเป็นเบียร์ออกแบบสีคล้ำนิดๆซึ่งมีมาแล้ว
อืม
สี่พัน ปี
โอ้
ส่วนในเบียร์อันนี้ไม่รู้เรื่องเลยนะเรื่องเบียร์ไม่ถนัดไอไอลาเกอร์เบียร์เนี่ยมันมีตั้งแต่ปีหนึ่งเก้า ซึ่งจริงๆแล้วมันถือกำเนิดที่เชโกสโลวาเกีย
ครับ
อ่าก็คือไอ้ Pilsner Urquell
อาก็อู้หนึ่งเก้าเนี่ย
ศตวรรษที่สิบเก้า
ตอนนั้นเนี่ย พื้นที่ตรงแถวเช็กโกสโลวาเกียเนี่ยเป็นของเยอรมัน
อืม อืม ใช่เป็นของเยอรมัน
อ่า ก็เลยเบียร์เยอรมันก็มาจากตรงนั้นใช่ไหม
จริงๆอ่ะมันเป็นเบียร์ซึ่งปัจจุบันเนี่ยสถานที่นี้นะท่านผู้ชมมันอยู่ที่ประเทศสโลวาเกีย
ครับ
ซึ่งพอเช็กกับสโลวักเนี่ย เช็กโกสโลวาเกียแยก
อืม
แยกออกมาเป็นเช็กเกียกับสโลวาเกีย ไอ้พื้นที่นั้นมันอยู่ตรงนี้ ไอ้ที่ถือกำเนิดไอ้พิลส์เนอร์เออร์เกรเนี่ยนะครับ
ครับ
เผอิญว่าไปทำข่าวแล้วไปเจอพอดี ไปกินที่ที่มันกำเนิดเบียร์มาแล้ว <laughs> วันนั้นเลยก็เลยซัดไปวันหกพายให้มันรู้
อืม โอ้โห เมาไหม
โอ้โหจะตายนะพายสี่แล้วนะฮะเพราะมันใหญ่มากนี่มันใหญ่จริงแล้วทีเนี้ย
<chuckles> อืม
เยอรมันเนี่ย ปรุงเก่งไง ปรุงแล้วเสถียร
อืม
ไอ้ฝั่งเนี้ยปรุงไม่เสถียรเสร็จมันเลย
อ่า
แกยึดเลย
จดก่อน
เป็นเมืองเบียร์
<chuckles> เรียบร้อย
อ่านะครับ อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดไปทานเนี่ยนะครับแนะนำเมืองลิเวอร์พูลก็คือไปที่คาเวนเดอะคาเวนเนี่ยเป็นผับของ The Beatles
ครับ
เล่นเพลง The Beatles อย่างเดียวแล้วเบียร์ต้องไปกินที่นั่นที่เดียวเขาไม่มีขาย กินข้างล่างชั้นสี่
อ๋อ อืม
ชั้นสี่แบบลงใต้ดินไปนะ อ่าแล้วก็เป็นเอ่อ ale
ครับ
เป็น ale ale นี่ก็ มีสี่สี่พันปี เป็นเบียร์ที่จะอุ่นขึ้นมาอีกนิดนึงนะ อุ่นกว่าเอลาเกอร์
อืม
อ่าลาเกอร์เนี่ยถ้าผมจำเลขไม่ผิด ห้าถึงสิบ องศา นะฮะ ส่วนใน ale เนี่ย เจ็ดถึงสิบห้า องศา
โอ้
โอเคประมาณนี้นะฮะไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่เบียร์เลยถนัดไม่ถนัดเลย
อืม <chuckles> โอ้ กินกันยับแน่
โอ้โห
อืม
อธิบายคือบางคนไปทัวร์เนี่ย บางทีนั่งคุยเรื่องนี้ก็บอกว่าอ้าปากค้างแล้วบอกพี่ดื่มเลยครับเดี๋ยวผมเล่าไปเรื่อย
อืม
ถ้าฟังผมไปเรื่อยๆเดี๋ยวพี่จะไม่ได้กิน อ่านะครับก็ก็จะพาไปอันนี้แหละเพราะว่าจะอยู่ลิเวอร์พูลแค่คืนเดียว
ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็จะมุ่งหน้าสู่มหานครลอนดอน
อ๋อ
อ่า
เตรียมตัวชมฟุตบอล
นะครับ ใช่นะครับเตรียมตัวชมฟุตบอลแพ้ชนะท่านผู้ชมเกม final มันคือการโยนเหรียญ
อืม
ปีที่แล้วลิเวอร์พูลเนี่ยขาดผู้เล่นถึงเก้าคนในชุดใหญ่ก็ยังชนะเชลซีอ่ะ
โอ้โหลากเลือดเลย
โอ้โหลากเลือดส่งเด็กลงไป
อืม
มันไม่ได้เป็นการซื้อใจเด็กนะเว้ยมันไม่มีตัว
มันมีเท่านี้อะ
เออมันนี้นะแล้วก็ลงไปเล่นนะแล้วก็สุดท้ายแล้วก็ชนะได้
ครับ
และครั้งนี้เนี่ยหลายคนพอเห็นผมทำทริปเนี่ยหลายคนก็ถามว่าอุ๊ยไปรายงานเหมือนปี สองพันยี่สิบสอง หรือเปล่า เปล่านะครับบางคนถึงขนาดว่าฝากขอลายเซ็นนะแอดคาราบาวบอกครั้งนี้เปล่า
อืม
ครั้งนี้เนี่ยทำทริปไป
ครับ
เป็นทริปที่หนึ่งและเป็นทริปด่วนประจำปีเพราะจริงๆทริปใหญ่เนี่ยอยู่วันที่หนึ่งถึงแปดเมษายน
อ่าเป็นเมอร์ซี่ไซด์
ครับเป็นเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์นัดสุดท้ายที่อยู่ใกล้กัน
ครับ
แล้วก็แมตช์แมนยูกับแมนซิตี้
อืม
ซึ่งตอนแรกเนี่ยทริปที่ไปเนี่ย ก็ยี่สิบห้าท่านเนี่ย ตอนแรกบอกเลยไม่ดูหรอก แมนยูแมนซิตี้ไม่รู้จะดูทำไม
<chuckles>
ตอนนี้เนี่ย ดูกันจะหมดแล้วครับ
อืมไหนๆก็มาแล้ว
ใช่และทำท่าว่าจะดูคู่เอเวอร์ตันอาร์เซนอลกันด้วยเนี่ย
โอ้โห มีเพิ่มอีกเหรอ
<laughs> มีเพิ่มแต่ว่ามีท่านหนึ่งคือเพื่อนผมก็คือคุณลิ้มที่ไปเนี่ยก็จะดูแบล็คเบิร์นฮะ อินดี้ไหมล่ะจะไปแลงกาเชอร์อ่ะ
อ๋อ โอ้แลงกาเชอร์ก็
อ่า ค่าแท็กซี่ไปกลับ แปดพัน
แปดพัน
ค่าตั๋วพันห้า
โอ้โหนี่บินไปประเทศเพื่อนบ้านได้เลยเนี่ยไปกลับเนี่ย <chuckles>
คนบ้าแท้ๆเอาละครับแล้วก็บรรยากาศแบบนี้เดี๋ยวติดตามได้ที่นี่นะฮะสำหรับ
โอ้
BeeLamsingTV นะครับแล้วก็ตามหงส์ลงสนามซึ่งไปถึงสนามกันจริงจัง
ครับ
ทุกปีนะครับเราทำทัวร์กันทุกปีผมเนี่ยทำมาตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ย ทัวร์ไปดูบอลนี่ง่อยมาก
อืม
นี่ใครจัดเมื่อปีสิบสาม
ครับ
ณเวลานี้ก็กลับมาทำได้สิบเอ็ดปีแล้วนะครับก็ฝากไว้เลยครับสนุกแน่ด้วยสโลแกนดูแลดุจญาติมิตร แต่คิดตังค์ครับวันนี้ไปก่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คนนี้ไม่ได้หายไปไหนนะเดี๋ยวจะประจำการเหมือนเดิมเพราะว่า มีกิจกรรมมากมายเพราะว่าเขา ที่โกนหนวดไม่มีปัญหาฮะ
<laughs>
มันใหญ่มากตอนนั้นมาเป็นแบบว่าไอ้นี่แล้วบิ๊กแบร์แล้วก็เลยไม่ได้มาอัดรายการ
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวนี่
เกี่ยว สวัสดีครับพรุ่งนี้มีอีกนะเจอกันใหม่ครับเจอกันทุกวัน
สวัสดีครับ